พายุเข้าไทยวันนี้พื้นที่เสี่ยงสูง ยี่สิบ จังหวัด สีแดง ฝน ลม ลูกเห็บ สี่สิบสี่ จังหวัดโดนก่อน พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง จากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่เราจะเห็นได้ว่านะครับเมื่อวานนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน อุบลราชธานีศรีสะเกษศรีสะเกษโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อำเภอขุขันธ์อุบลราชธานีบริเวณพื้นที่อำเภอเดชอุดมนะครับรวมถึงในหลายพื้นที่ที่มีพายุลูกเห็บลงมาด้วยนอกจากที่มีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเข้ามานะครับและในบางพื้นที่ก็มีสังกะสีพัดปลิวว่อนเช่นกันนะครับพื้นที่ไหนที่เริ่มได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองกันเข้ามาบ้างอย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งในวันนี้ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนพื้นที่ที่เสี่ยงจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเข้ามานะคะและอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ได้ ซึ่งจะเน้นๆนะครับพื้นที่สีแดง บริเวณพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองและสิงห์บุรีนะครับส่วนพื้นที่เสี่ยงปานกลางที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเข้ามาจะเน้นบริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากอุทัยธานีนครสวรรค์ชัยนาทชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์สระแก้วระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ซึ่งนะครับเมื่อวานนี้เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่เสี่ยงสูงที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและพายุลูกเห็บเข้ามาจะเน้นโดยเฉพาะพื้นที่อีสานทางตอนกลางถึงตอนล่างและในวันนี้นะครับในด้านของบริเวณพื้นที่เสี่ยงสูงและพื้นที่เสี่ยงปานกลางก็จะค่อยๆขยับมานะครับจากพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่างและฝั่งตะวันออกรวมถึงทางตอนกลางก็จะขยับมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่างและฝั่งตะวันตกแทนนะครับรวมถึงภาคตะวันออกและพื้นที่เสี่ยงสูงจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับในวันนี้จากสาเหตุอะไรก็เพราะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ในขณะนี้นะครับได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและจะค่อยๆลุกไล่ความชื้นจากแนวปะทะอากาศให้เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ดังนั้นนะครับจึงมีพายุฝนฟ้าคะนองไล่เลียงตามภาคในแต่ละพื้นที่จากภาคอีสานในวันนี้ก็จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับเน้นย้ำเลยนะครับและบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับจะเริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาแล้วภาคตะวันออกก็มีเช่นกันนะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ต้องจับตาและเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับในวันนี้ ส่วนฝนในวันนี้มากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคกลางนะครับส่วนรองลงมาจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและมาที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับซึ่งสอดคล้องกับประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่เจ็ดแล้วในเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนซึ่งนะครับล่าสุดเนื้อหาใจความของประกาศความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและจะปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอื่นๆในระยะต่อไปประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับประกอบกับ สิบหกถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจะเคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะทำให้ประเทศไทยมีพายุเกิดขึ้นนะครับเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่และฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงอุณหภูมิที่จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาซึ่งในวันนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้ในบางจังหวัดนะครับในวันนี้ซึ่งจะเน้นบริเวณจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามสุรินทร์นครราชสีมาบุรีรัมย์รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับ นอกจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ต้องเฝ้าระมัดระวังนะครับบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนรวมถึงบริเวณจังหวัดตากภาคตะวันออกในวันนี้เฝ้าระวังบริเวณพื้นที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดส่วนภาคกลางนะครับต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในวันนี้จะมีพายุเข้ามานะครับพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและเฝ้าระวังในด้านของลูกเห็บตกในบางพื้นที่ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งภาคกลางในวันนี้จะเน้นนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลด้วยเช่นกันนะครับ ภาคใต้ก็จะเริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับทางตอนบนๆเน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรนะครับ จากนั้นนะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เราจะเห็นได้ว่าจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือดังนั้นภาคเหนือจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับหรือพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยและตากหลังจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือแล้วจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงตามลำดับนะครับอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับคลื่นลมก็จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นคลื่นจะสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนไว้ด้วยนะครับในช่วงนี้ดังนั้นนะครับในช่วงนี้แอดมินขอฝากแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงระวังนะครับในขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเข้ามาขอให้ปิดโทรศัพท์มือถือไว้ก่อนเลยนะครับอันดับแรกและหาที่หลบกำบังที่มิดชิดนะครับให้อยู่ในพื้นที่อาคารนะครับรวมถึงเข้าบ้านนะครับปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดเฝ้าระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วนเกษตรกรก็ขอให้ระวังในด้านของพืชผลทางการเกษตรที่จะเสียหายในช่วงนี้นะครับในวันนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยนะครับบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ